สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับอ่ามาครับผมวันนี้มาพบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยนะครับผมกับซีรีส์ PVP มาราธอนนั่นเองครับผมโอ้โหสัปดาห์นี้เกือบลืมไปครับว่าวันนี้วันเสาร์นะครับผมโอ้โหก็มาช้าไปเว็บหนึ่งครับตอนนี้สามทุ่มเลยสามสิบนาทีไปแล้วเหลือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับผมมาไต่ลีกกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะครับผมนะมาครับผมไม่รู้ว่าจะพาไปได้ไกลแค่ไหนโอ้โหแต่ตอนนี้ล่วงมามาสามโอ้โหห้าร้อยกว่ากว่าอันดับด้วยนะครับผมไหนดู Master หนึ่งหน่อยซิ Master หนึ่งต้อง สี่พัน แต้มโอ้โหห่างกันห้าร้อยแต้มนะผมสัปดาห์นี้เอามาลุยกันสักตั้งครับผมห้าร้อยแต้มมาไต่ไปด้วยกันดีกว่าครับผมมาลุยพร้อมกันครับผมมาครับอ่าไต่ลีกห้าร้อยแต้มครับสัปดาห์นี้มาครับเราจะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้จนได้กระทั่ง Master หนึ่งหรือเปล่านะครับผมมาครับลองดูกันมามามา วันนี้ตึงแน่นอนนะผมเพราะว่าห้าร้อยแต้มนี่ไม่หมูแน่นอนครับผมนะ มาครับ ทุกทีก็ห้าหกร้อยแต้มนะผมเวลาผมไม่ค่อยได้เล่น PVP นะเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะเงียบเหงาแล้วก็เบื่อเบื่อนะผมไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรพิเศษก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะผมเข้าแบบว่าทำ quest ประจำวันเสร็จแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมนะอ่าพยายามแบบเข้ามาเคลียร์บ้างไม่เคลียร์บ้างบางวันก็ลืมไปจนกระทั่งอดกบม่วงกันเลยทีเดียวนะสำหรับ ไอ ดี หลักของผมนะผมเพราะว่าทำ quest เสร็จแล้วครับแต่ลืมไปว่าไม่ได้รับนะครับผมสำหรับไอหัวฟักทองนะครับเพื่อมาแลกกบม่วงผมรอบที่แล้วรอบนี้ก็มีลืมไปบ้างเหมือนกันนะสำหรับ ไอ ดี รอง ไอ ดี หลักเหมือนจะยังไม่ลืมครับผมแต่ ไอ ดี รองนี่ลืมไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็เตรียมตัวเลยครับของรางวัลไม่ครบแน่นอนนะครับผมอ่าโอ้โหก็คือเดือนนี้น่าเบื่อจริงๆนะครับผมนะจนกระทั่งมีประกาศอัปเดตอันใหม่นี้เข้ามานะผมเรื่องการเพิ่ม auto stage วิ่งหรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆใน stage วิ่งนะผมรวมถึงกระทั่งระบบใหม่นะครับในตารางแลบนะผมไม่ใช่ตารางแลบสิต้องเรียกว่าในห้องทดลองแลบลีโอนาร์ดนะครับผมนะก็กำลังก่อสร้างมาสี่ปีครับตอนนี้ก็ถึงเวลานั้นเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับระบบหลอมกบนั่นเองนะครับผมหรือระบบย่อยกบสร้างเป็นกบชนิดใหม่นั่นเองนะครับผมนะอ่าน่าสนใจมากนะผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้ของเปลืองอยู่นะเท่าที่ดูในรูปภาพตัวอย่างนะครับผมโอ้โหถ้าเปลืองขนาดนั้นนี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นระบบที่ยุ่งยากพอสมควรนะต้องอาศัยเวลาในการสะสมนิดนึงนะผมไม่อย่างนั้นแล้วก็คงต้องเป็นสายเติมที่แบบว่าหากบที่ไม่ได้ใช้มายัดลงตู้แล้วก็เปลี่ยนเป็นกบที่เราใช้ได้มากกว่านั่นเองนะแล้วก็เดือนหนึ่งนี่มีจำกัดด้วยนะผมว่าเดือนหนึ่งแลกได้กี่ตัวนะครับผมเป็นม่วงกี่ตัวดำกี่ตัวแดงกี่ตัวนะผมแต่ว่าจะแลกกบเก้าดาวไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะอ่าโอเคกบเก้าดาวก็ยังเป็นของหายากอยู่นะครับผมนะปัจจุบันนี้ใช่แล้วใครเปิดได้ก็โชคดีมากๆนะบอกไว้เลยว่าสุดยอดครับผมนะมาถัดมากันดีกว่าทีมถัดมาครับ ชนะรัวๆไปสองตาแล้วตอนนี้ มาลุยกันต่อครับผม โอเคสวยงามมากเพื่อนนะตอนนี้เจ้าเอมิเลียเรมก็โดน nerf ไปพอสมควรแล้วนะใครใช้อยู่นี่ก็น่าจะพอรู้สึกกันได้นะครับผมว่าค่าแฝงมันนี่หดหายไปมากกว่าช่วงต้นเดือนอีกนะครับผมนะอ่าก็ยังคลี่อะไรเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าความแรงของมันเนี่ยลดต่ำลงความแม่นยำของ skill มันค่อนข้างที่จะลดต่ำลงเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่เหมือนเดิมละกันใครเจออะไรที่ศัตรูโหดหน่อยนี่ก็บางทีอาจจะแบกขึ้นไม่ไหวแล้วก็เป็นได้นะครับผมผมบอกไว้นะที่นี้เลยนะอ่าโอเคส่วนเจ้าไว้เนี่ยผมเจ้าไว้ก็เหมือนจะ buff เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะทางด้านของ damage นะผมส่วนความถึกค่าแฝงหลบหลีกอะไรต่างๆนานาก็ ดูดีขึ้นนิดนึงเรียกได้ว่าดูดีขึ้นนิดนึงครับไม่ได้ดุจัดอะไรมากมายแต่ว่าโอเคขึ้นครับนะยังพอที่จะเอ่อยืนรับได้ไหมก็ ก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับผมนะสำหรับ damage แสงในปัจจุบันก็เปียงเดียวก็หายอยู่นะครับผมยกเว้นการหลบ skill นี่ยังพอที่จะหลบได้ดีบ้างนะเดี๋ยวนี้ยังพอให้เห็นว่าหลบ skill ได้อยู่บ้างนะผมก่อนหน้านี้คือไม่ว่าอะไรลงมานี่คือหลบไม่ได้สักอันเลยนะแม้จะใส่หลบ skill หนึ่งร้อยแต่ตอนนี้ก็คือค่าแฝงหลบ skill เหมือนจะเพิ่มมากขึ้นครับยังพอหลบได้บางอันแต่ถ้าโดนเข้าไปเนี่ยต้าน skill ก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับทีเดียวก็หายเช่นเดิมนะครับผมอ่าใช้แล้วก็ดูดีขึ้นสามารถใช้งานได้มากขึ้นนะผมสามารถเอามาล้มแท้งอย่างอานุวิทย์ได้บ้างนะครับนะจากที่ผมเคยลองเอามาใช้ทดสอบดูไว้ผมจะทำคลิปรีวิวอีกสักหนึ่งรอบละกันครับผมหลังจากการมีการ buff เจ้าไว้ขึ้นมานั่นเองนะผมนะอ่าผมเคยเอาไปตีกับพวกอนุบิสนะผมอนุบิสก็หายอยู่นะถึงจะแบบว่าไม่ได้หายหมดทั้งแผงแต่ว่าตัวสองตัวก็ตายไปบ้างก็ยังดีนะครับผมนะส่วนใหญ่ที่จะตายเป็นหลักนี่จะเป็นตัวลงศพฟาโลนะเพราะว่าลงศพมันเยอะมากนะเวลาเจอร่างเก้าดาวแม็กนี่ก็ธรรมดาครับมันถึกมากจะฆ่าตายง่ายๆก็ใช่เรื่องนะครับผมโอเคถัดมากันทีเมื่อกี้มันมีตัวบินนะผมก็เลยไม่ตีนะอยากจะตีเหมือนกันครับเมื่อกี้เห็นมีเจ้าไวท์เชฟซูชินะผมอยากจะ test อยู่เหมือนกันข้ามไปรัวๆครับมีแต่ทีมคนไทยไม่ก็ตัวบินนะครับผมข้ามไป โอ้โหคนไทยรัวๆครับผม โอเคนี่น่าจะคนไทยนะครับ โอเคคนญี่ปุ่นเอามีตัวบินอีกเอาเข้าไปนะครับทีมนี้โอเคทีมนี้ละกันมาจัดกันต่อครับผมเหลืออีกประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายแล้วนั่นเองนะมาลองดูกันครับ ปั๊บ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 อนุบิสแบกหน่อยเพื่อนนะแบกหน่อย ปั๊บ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 โอเคเตะก้านคอไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมช็อตนี้แล้วยังไงต่อเอ่ย โอเค สวยงามครับสวยงามช็อตนี้สวยงามมากนะ เจ้าโพไซดอนนะครับผมเมื่อกี้ลง skill ไปโอ้โหแต่ว่าติดพันหน่วยเยอะอยู่เยอะอยู่หนักหนักอยู่ครับหนักอยู่ตัดแร่พันหน่วยเหรอเอ๊ะไม่เห็นมีตัดแร่เลยแต่พันหน่วยติดแล้วคือเราไม่มีแร่จะปล่อยเฉยนะครับหรือว่ามันติดรัวเกินไปก็เลยไม่มีแร่จะปล่อยตัวอื่นๆนะครับผมโอเคชนะไปนะครับผมไม่มีปัญหานึกว่าจะสวยซะแล้วนะครับผมโอเคชนะไป เรียบร้อยครับผมอ้าวขนรุ้งหมดเอ๊ะใน part ผมยังมีหรือเปล่านี่จำไม่ได้นะครับผมนะใช้หมดแล้วหรือเปล่าโอเคยังมีเหลือสิบขนรุ้งปลาจัดไปครับผมลุยกันต่อครับนะจะได้ประหยัด ruby นะผมจะเก็บไว้เกียร์ปีใหม่มากกว่านะจะทุ่มทุนกับเกียร์ปีใหม่ว่าผ่านเกียร์ปีใหม่มากเลยนะครับผมนะเกียร์สำหรับสายว่องไวอย่างเช่นนอนแสงเป็นต้นนะครับผมนะและมีตัวอื่นอย่างพวกโคราโบเจ้าเรมอะไรอย่างนี้อีกนะผมที่ต้องการเกียร์สายว่องไวนะครับผมนะ ทีมนี้ไหวบ่าเอาไหวอยู่เอาไหวอยู่มาลองดูครับบากิอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะผมต้องการเกียร์ว่องไวเพิ่มครับโดยเฉพาะหวีสับญี่ปุ่นนะผมหรือหน้ากากพูดก็ได้นะอะไรก็ได้ครับมาสักชิ้นถึงเถอะครับผมนะอ่าโอเค กดรัวๆไปกดรัวๆสวยงามครับสวยงาม โอเชเลยแบบนี้โอเช นะครับผมโอเชเลยปั๊บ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  โอเค สวยงามครับสวยงาม ปั๊บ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 โอเค ไปครับไปครับโอเคคุณเวฟส่งตัวมาช่วยด้วยสุดยอด แบบนี้ไม่ธรรมดาแล้วล่ะนะน่าจะจบสบายๆแล้วล่ะมีเทพส่งตัวมาช่วยนะครับผมนะเอมิเลียเก้าดาวมันก็ดุนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่เท่ากับก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมตอนก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะเดอะแบกอย่างแท้ทรูและผมก็ค่อนข้างที่จะแพ้ทางตัวเอมิเลียเก้าดาว max นะผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าผมชนะได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับผมอืมรู้สึกว่า nerf ไปพอตัวนะครับฉะนั้นแล้วใครจะปั้นเอมิเลียเก้าดาว max ก็คิดกันดูดีๆอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมขอย้ำเตือนกันอีกหนึ่งครั้งนะเรื่องการโดน nerf ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ออกมาลุยกันต่อครับทีมถัดมากันทีมนี้จำได้ว่าเกียร์ดุอยู่นะอาจจะเกียร์ดุอยู่ฉะนั้นต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับ โอเคปั๊บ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 โอเคซากุระลง stun ไปแล้วนี่ครับซากุระโอ้โหออกมานานมากก็ยังคงถึกจัดๆอยู่นะ ไม่ได้ถึกจัดๆสิต้องบอกว่ายังยืนอยู่ได้ดีกว่าอ่ะยังพอยืนอยู่ได้และทำ damage ได้นะถึง damage จะไม่แรงมากแต่ว่าถ้าปล่อยออกมาเยอะๆเนี่ยใช้ร่าง ultra ปล่อยออกมารัวๆทำ damage สะสมได้นี่ผมบอกได้เลยว่าบันเทิงครับนะธาตุไม้หลายๆตัวก็ยืนไม่อยู่เหมือนกันนะผม damage มันหนักอยู่นะครับนะอ่า ต้องพึ่งจำนวนตัวเยอะๆเข้าสู้นะครับผมสำหรับ Ranger เก่าๆนะเพราะว่าความแม่นยำมันลดต่ำลงแล้วนั่นเองนะผมตามระยะเวลาที่มันออกมานั่นเองนะครับนะโอเคทีมนี้ไม่น่ามีปัญหาครับผมซากุระก็มาสิครับนะโอเคเรียบร้อยป้อมแตกไปนะครับผม มา no item ไปด้วยนะครับสวยงาม ปั๊บ โอเคทีมนี้ละกันมาครับ เราใกล้มาร์ทหนึ่งแล้วนะต้องคัดทีมบ้างนิดหน่อยนะครับผม จะสู้หมดไม่ได้นะทีมผมไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะเกียร์เราก็ไม่ได้มีโถมเถอะไรเยอะขนาดนั้นพอที่จะเปลี่ยนมาสู้กับชาวบ้านชาวช่องได้นะเราใส่ให้มันสมดุลที่สุดแล้วก็ลงตัวมากที่สุดในทีมของเรานั่นเองนะครับ โอเค โอเคโพข้ามไปตีกองหลังช่วยได้มากเลยเพื่อน โอเคบาร็อกหายรัวๆครับเหลือเจ้าเอมิเลียเท่านั้นนะความถึกนี่ยังใช้ได้เลยแต่เรื่องความแม่นยำอะไรพวกนี้ก็ลดลงไปพอสมควรนะ damage ก็ลดลงไปบ้างนะครับผม แต่ว่าก็ยังเห็น damage แรงอยู่นะครับอาจจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่บางคนอาจจะสังเกตได้ไม่ชัดเจนด้วยซ้ำไปนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจมองนะว่า damage มันเบาลงนะแต่ว่ามันเบาลงจริงๆนะแม้จะเล็กน้อยก็ตามแต่นะครับผม โอ้ทีมนี้ดุทีมนี้ดุเลยอือหือ อือหือไหวไหมเนี่ยพัดอ่อนดีกว่า บาล็อกลง damage รัวๆนะครับ โบลงมา แช่ไปก่อนเลยแล้วกันช็อตนี้ไม่ต้องคิดเยอะอ่าเขากดอมตะไปแล้ว เรายังมีอมตะอยู่ แต่เราโดนพันหน่วยครับเละครับผมตอนนี้ จี จี เรียบร้อยครับไม่ไหวครับผมเรียกตัวไม่ออกพันหน่วยติดถี่เกินไปครับนี่แหละครับผมทีมที่ห่างชั้นกับเราจริงๆอ่ะขอออกเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอแวะดูเกียร์ด้วยนิดนึงนะครับผม เออเกียร์เป็นยังไงบ้าง เกียร์ธรรมดามากเลยอ่ะแต่เราสู้ไม่ได้เหรอถามจริง บาล็อกแค่ใส่ล่มด้วย โอ้ เพราะอะไรกัน น่าจะพออ๋อเอมิเลียสองตัวนะผมแล้วก็มีเก้าดาว max ด้วยตัวหนึ่งอืมเอมิเลียเมื่อกี้ยืนอยู่เยอะนะเราฆ่าไม่ตายผมเรื่องความถึกนี่ยังคงโนหนึ่งอยู่นะเอมิเลียยังคงโนหนึ่งครับผมแต่ว่าเรื่อง damage นี่ก็เบาลงอย่างเห็นได้ชัดนะเน้นจำนวนตัวเยอะจะช่วยได้มากกว่านะครับผมโอเคถัดมากันโอเคทีนี้แล้วกันครับผมเอ๊ะแวบๆขอดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมไม่ชัวร์ตัวบินหรือเปล่าอ๋อสล็อตนะครับผมนึกว่าตัวอลิสบินนะครับนะก็สล็อตพอสู้ได้ไม่มีปัญหาครับ เรามีบาล็อกนะครับผมไม่ต้องกลัว มีบาล็อกกับเจ้าโพไซดอนนะเราไม่ต้องกลัวไหวพริบนะครับผมแถมเป็นธาตุมืดด้วยสบายเราละนะครับ โอเคทนายออกมาแล้วทนายดุไหมทีมนี้โอเคเปี้ยงเดียหายไปเลยฉะนั้นไม่น่ากังวลอะไรเท่าไหร่ แช่ทีหลังไป การันตีชัยชนะดีกว่านะครับโอเคหายทั้งแผงว่ะ จีจีเรียบร้อยครับป้อมแตกในทันทีนะครับผม อ่า โอเค ทีมจากอินโดไปอีกหนึ่งทีม โอเค สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เหลือสามนาทีน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ แล้วก็ไม่มีคนมาตีด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ โอ้โห รู้สึกว่าสบายมากนะครับ สัปดาห์นี้ไม่โดนคนมาตีด้วยนะครับผม เหลือแค่สามนาที อาจจะโดนลุมสักสองทีมตอนสองนาทีสุดท้ายก็เป็นไปได้นะ ฉันก็รอลุ้นเอาละกันนะผมไม่อยากเสียรูบี้มากกว่านี้แล้ว แค่สิบรูบี้ก็พอแล้วนะผมต่อสัปดาห์เดี๋ยวจะเกิน limit เกินไปนะผมเดี๋ยวจะบีบี้ไม่พอเดือนมกราตามที่วางแผนกันไว้นั่นเองนะผมก็เดี๋ยวไปรอชมผลลัพธ์เลยละกันนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้าเกมมาหลังปิดลีกลีลีกน่าจะเสร็จแล้วนะครับผมนะมาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะมีคนมาตีจนร่วงไหมช่วงวินาทีสุดท้ายสองนาทีที่เหลือโบ๊ะลงไปโอ้โหมีคนมาตีด้วยแฮะแรงลงมาสามร้อยยี่สิบสามเพราะว่าตอนจบนี้ผมน่าจะสองร้อยปลายๆนะสองร้อยเจ็ดสิบกว่าสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบอะไรแถวๆนี้แหละครับผมแต่จำไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามีคนมาตีครับน่าจะสักสองคนหรือคนหนึ่งนี่แหละครับผมนะน่าจะสองคนแหละครับเพราะว่าคะแนน สี่พันหนึ่งร้อย กว่าๆนะผมผมก็ปิดไปที่ สี่พันเก้าสิบเอ็ด ครับถ้ามีคนมาตีอีกสักแค่คนเดียวเนี่ยผมร่วงแน่เลยเนี่ยผมแต่ว่ารอดตัวไปรับสองร้อยยี่สิบ รูบี้แบบว่าได้กำไรไปที่เราอัดบี้ลงไปอีกสิบบี้นะครับผมโอเคแบบนี้สบายใจครับผมนะได้อีกรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กว่าแล้วผมใน iOS นะครับส่วนใน Android ผมก็มีอีกส่วนหนึ่งก็ผมรวมๆกันก็ สองพัน กว่าแล้วนะอ่าพอปีใหม่นี้ผมคิดว่าน่าจะมีสัก สี่ห้าพัน แล้วนะผมอาจจะถึง ห้าพัน นะครับผมก็พอสำหรับการเปิดเกียร์ปีใหม่นั่นเองนะครับผมนะพอที่จะทุ่มเพื่อเกียร์ปีใหม่เอามาใส่พวกบากีเอามาใส่หนอนแสงเอามาใส่เจ้าเรมอะไรพวกนี้นะครับผมให้ทีมผมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครเอารูบี้ไปเปิดอะไรก็ขอให้โชคดีได้ตามที่ต้องการนะครับผมนะส่วนทางด้านของไฟล์เสียงบางส่วนในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะผมที่มันไม่สมบูรณ์นะมันมีบางส่วนที่ไม่ค่อยชัดเจนแล้วก็อาจจะมีเสียงแทรกอยู่บ้างนั่นเองนะผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย